หนังเนี่ยนี่ที่ก็ตีน้ำอย่าไปหนังแม่ที่ลุงตัดตรงนั้นถ้าอย่าไม่หนังนั้นหัวจุ่มแม่ซึ่งคนที่หนังนี่เหมือนไอ้ดีเลยเมียก็ว่าไอ้น่ารักว่ะ
อืม เออ อะไร
ถ้าว่ามันหนักยาไม่เป็นหนังนะพลัดลงในตักเลย
ลาว ก็ยัง
โผมึง
อ๋อ
ยังวิ่งตัดลงในงานเลยแต่ยาพอไปหนังตัดลงในตักเลย
อะไร
จึงก็เห็นเลยก็ว่าเอ้เมียก็ว่าโยมไปหนังที่รกๆนาย
อ
พวกพลัดลงเลืย
มเออ ลาวความล่าง
เราความรัก
จะไม่นะ นางรถไฟ รุ่นไป รุ่นน้อยครับ รุ่นเราไม่เกิดนู่นนะ
ไม่เลย
โอ้ รุ่นใจรุ่นใจหมายปืนรุ่นใจว่ายาวา
ดินวัดนี่ดินวัดสามี
อะไรนะแถวนี้แถวลาลินนี้
ไม่
โอ้
อย่าอมดินวัดไปกัน
70 70กว่าปีนู้น70 ปีที่แล้วนู้น
มัน อย่าอมดินวัดไปกันตาม
อืม นี่นางรถไฟจะไม่70 ปีที่แล้วนะปัจจุบันนี้อายุ96อืม หลบแต่ละอย่าง70หลบ20สมัยนั้น25 ปียังวัยรุ่นเลยเออ นั่นเลย
อย่าบูดาดินวัดที่20 ปีก็
นั่นเลย หอยอายุ20 ปีได้ลุงวัด20 ปีลุงวัด90 20 70
ถูกไหม
ตกทอง บ้าน
อันนี้
อืม เอานะพี่น้องเออบาดใจไหม บาดใจรอด
นายดูตัวลูกเรียนวัดว่า
ไก่ลาว
อยู่ถูกรุ่นเนี่ย
อันนี้
อยู่ถูกจิก
อืม
อย่าใจง่ายแต่ว่าที่ลำ
อืม <laughs> รอกจริงบาดใจเลยเราบาดใจกลั้นนี่
ที่วันนี้บาดใจนะเหรอ
นั่นเลย
นี่ ผีเปือน นู่ผีเปือนนู่ผีเปือนใจใจซึ่งอย่านะมันดูเลย
<laughs> ใจใจแล้วเนาะ
ใจใจ
อ่า
เจ้าอายุว่าเนี่ยว่าอย่ารักลูกใจลูกยิ่งไม่รักว่ารักนั่นแหละแต่ว่าใจใจเจ้า
ใจใจ
มัน
รักใจใจแล้วแล้ว
ไม่
อีแว่นเด้อ อีแว่นเด้อ
ไม่ป่ายาที่ยาหรือว่าชื่อ
อันนี้
มันเป็นถูกยา มันกับแบบนี้เลยเว้ย
ตามใจมึงตุกยาไปฉีดยาปะ ตักต่อได้เลยแต่รักใจใจแต่ว่า
ไอ้แรกอะมันกับรถดีแล้ว
อันนี้
คือมันกับดี รถมันไม่ยาก
นึกว่ามันจะกับ ไอ้ลวดลวดลวด
ไม่แข็งมันไปทุกวันมันไปจี มันไปจีพุ่ง
อ๋อเออ
ไปรบ
ไปแพร่ไปแพร่
มันกับรถ
อืม ก็ไปแพร่เลยเขาจะก้องแพร่ล่ะ อืม
รู้อะไรกินข้าวเลยไม่
อื
ตั้งไหนที่ไหนเรื่องเก่งบ้านตัวยังไง
ใกล้อ่ะ อ๋อ อืม อันไม่เจ็บไม่เมื่อยไม่ปวดเมื่อยไม่เจ็บอ้วนไม่เจ็บไรนะ
ไม่
วิววิวไหม
ไม่
ไม่วิวไม่ไร
ตาจะเจ็บแขงเวลา
เจ็บแกงอีวิงอีวิงเออ
เวลาต้น สักสี่เก้าสี่สิบพอเจ็บสักปากกำน้อยจ้ะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวว่า เจ็บไม่แตกนี่จ้ะ
เออ
เริ่มไป
เจ็บหรือวีแตก
ไอ้จึงไปไอ้หมอตรวจ
อ๋อ
ไอ้หมอตรวจ ซึ่งหมอให้ยาบอกกินยาเลย
ครับ
หายใจไม่ออก
อืม
ซึ่ง